สวัสดีครับ วันนี้เราจะเดินทางไป จังหวัดชัยภูมิกันนะครับผม ออกเดินทางประมาณตีสี่ครึ่งนะครับผม ก็ถึงนู่นก็คงเย็นๆนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดประตูบ้านก่อนครับผม
พี่นกไปเที่ยวไหนล่ะคะ ก็เวลาเขาถามก็ถามก็ก็ตอบมาสิก็ถามว่าไปเที่ยวไหนล่ะคะ หุบปาก ทักทายเก่งหน่อยเออถามคนนี้ดีกว่า ที่ไปเที่ยวไหนคะ
ไปชัยภูมิไปงานบวชครับวันนี้
น่งานบวช อืม ไปถึงประมาณกี่โมงนะเราออกบ้านกี่โมง
ตีสี่แล้วครับ
ตีสี่ ก็ถึงประมาณสักสี่โมงเย็นเนาะ
น่าจะประมาณนั้น
อืม
ตอนนี้เลย พะเยามาแล้ว แล้วสถานีต่อไปก็แพร่
เราจะเข้าทางแพร่ อ่ะดูทางไปก่อน
งานงานพระป่าวันนั้นเปิดดูใน YouTube ได้เลยอะ
อ๋อ <laughs> ได้ได้
ทำไมมันเข้าไปได้ฮะ
ก็ดูใน YouTube ไปแหละ
ดูในยูทูบ
อาร์ตติดตามยัง
อ๋อ ฮะ
ใน YouTube มันได้กดติดตามป่ะ กดลูกกระดิ่งอ๋อขอบคุณมาก
ติดตามติดตาม เห็นหมดอ่ะ
เออ
แฟนเพจ
แฟนเพจแฟนเพจ
เป็นได้
เออ
เข้าห้องน้ำ
อ๋อเขาจะเข้ากล้องแล้วเหรอ
หรือจะเป็นเอฟซี เป็น เอฟ ซี วะพ่อเนี่ยเป็นเอฟ
เออ
ซี อ่ะ
จะเข้ากล้องแล้ว
เดี๋ยวเราแวะเข้าห้องน้ำกันก่อน
กินก่อนเนาะ
เอาแวะแวะกินข้าวเลยนะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ก็ แวะพักรถสักครู่ครับ ยังอีกไกลกว่าจะถึง ตอนนี้เพิ่งถึงพะเยาเย้ยยังไม่ถึงพะเยาดีนี่หว่าอัน
อะอะไรนะ
ยังไม่ถึงพะเยาดีนี่
เลยพะเยามาแล้วไง
เอ้ยยังไม่ถึงยังไม่ถึงแพร่
ยังไม่ถึงแพร่
อืม
ไปกินข้าว โต๊ะ ไปเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้
ครับครับ
ระวังรถด้วยระวังรถ
มา เติมพลังกันก่อน
หาแวะกินฟาง
นั่นเอามาละกล้องอ่ะ
โอ้โห
เอาเว้ย มามาเฮ้ย
มา
ปากไม่แดงห้ามถ่ายหน้าเด้อ
นี่มีอะไรบ้างเนี่ย อ่าอะไรเนี่ย
ปลาแอบเจ้า
ปลาแอบ นี่อ่ะหน่อไม้ไอ้อะไรนะ
ไม่ใช่ผักกาดดอง
ผักกาดดอง โอ้โหนี่ไข่ต้มไข่ต้ม
น้ำพริกตาแดง
กินกินเอา
อืม
เสบียงเยอะเสบียงเยอะ
ซิซิ
อ่า
อ้าวสองคนนั่น
เอาปลาแอบเอา
โอ้โหเนี่ย
อยู่ไหนลูก
ยั่วๆจ้ะ
แอปปลาเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
ฟัง
เอาเลย
อ่ะ
กินกิน
ข้าวเหนียวกัน
ข้าวเหนียวในเนี่ยข้าวเจ้าก็มีเอาไหม
น้าเดี๋ยวอยู่นี่
ครับข้าวเหนียวดีกว่า
ข้าวเจ้าก็มี
นี่ไง
มาครับเพื่อนๆ
ยอมรับพ่อมึงนะใช่ไหม
ไง
มุดวันอ้าวลงท้องรู้ มุดวันมุดคืน
เป็นไร
เมื่อวานก็ครึ่งวัน
เนี่ย
จะแกมาได้ของแก
อืม
ถามแล้วเมื่อกี้อย่างเธอเปลี่ยนไหมเราไหวไหมได้ได้อะไปได้
อืม น้ำพริกตาแดงอร่อยจัง
เอาไหมในเองนะเนี่ยเยอะแยะแกะเองลูกแกะเองแกะเลย
ครับอันนี้แหละถุงเดียวกันนี่แหละ
อร่อยอร่อย กลัวไหมพ่อ
อืม อร่อยไหม
แซ่บหลาย
จำได้
แซ่บหลาย
จำได้
ลำแต่แต่เจ้า
มีหลายภาษาเด้อ
ห้าพันคอผืนละร้อย
หลายอย่าง
ห้าพันคอขอขออัน
เอาข้าวเห็ดทอดที่ลูก
อันอะไรก็ไม่บอก
โอ้สองคนนั่นมาแล้วสามคนน่ะ
เอาไก่ไหมลูก
เอาหมูไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตังค์เมื่อกินข้าวอิ่มก่อน
อืม
นั่น
เขาได้แล้วเหรอเขามีค่าหัวแล้วเหรอ อาดาให้
ยาดายาดา
ยาดาให้คนละสองร้อยเหรอ
โอ้ข้าหัวแพงแท้
อร่อยไหม
แล้วแล้วน้องเก่งเหรอ
ก่อน
น้องเก่งไม่ได้กัด
น้องเก่งได้
ได้ ได้หมดอ่ะ
ไปให้พี่ด้วยลูกเอามาแค่
ไม่ต้องกลัว เจ้าน้ำ
เดี๋ยวพอเราเติมพลังเสร็จเราก็เดินทางกันต่อครับ
ฮะ
เดี๋ยวเหยียบให้มา
ทางนี้ทางนี้
ปังนั่ง จะเข้าเอง เขาช่วยคนอื่นเขาไม่ได้นอน
ไหวไหมเก่งขับได้นะ
เออไหวไหว
อ่าไม่ไหวก็เปลี่ยนให้เก่งขับได้
ค่อยๆไปเรื่อย
ครับ
เมื่อกันมันแปดร้อยกิโลอ่ะ
อะไรวะ
มาตอนเก้าปีที่แล้วนะทางเขากำลังทำเลย
ฮะ เนี่ยคนมันอยู่ด้วยกันเนี่ย
เก้าปีที่แล้ว ฉันไปเมื่อสี่ปีที่แล้วเอง
วันนี้อาเสิร์ชจะพาไปเที่ยว ชัยภูมิ
ๆครับครับไปไปงานบวชงานบวช
<laughs> ไปงานบวช
ไปทั้งครอบครัวสองครอบครัว
ครับ
พี่โน่ โหไม่หยุดวัน
นั่นเดี๋ยวหามสิ
ตะเกิดน่ะ
เองสงสาร
โอ้ยไม่ไป
หลอก
ตะคอกอืมกลัวไม่ไป
เอ้า
ตะเกิดอ่ะหลอกหลอกน้อยแน่น่ะ
อ๋อเด็กๆคนละห่อเลย
ไอ้โน่ถ้าไม่ใช่ไอ้โน่เนี่ยก็ไม่มาดอกอ่ะ
โอ้โหป่าถูกเผาหมดนะครับ แดงไปหมดเลย แห้งแล้งมาก นี่มันยังไม่เมษาเนาะเมษาจะจะดูแห้งแล้งกว่านี้อีกนะ
สวยมาก เข้าเขตจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนะเธอ
อุตรดิตถ์
อิตรดุษ
คำขวัญ อุตรดิตถ์คืออะไรรู้ไหม บอกมาดิ ไม่รู้
ไม่รู้ไม่ใช่คนอุตรดิตถ์
เมืองละ
อืม
พญาพิชัยดาบหัก
ใช่เปล่า
มีคำว่าเหล็กน้ำพีมีคำว่าพญาพิชัยดาบหักแล้วก็มีคำว่า อ่า อ่า
เข้า Google เลยพี่อ้อน
ลางสาด
ถ้างั้น
ถาม
ลางสาดหวาน
อย่าอย่าพูดเลยถ้างั้นอย่าเลย
เลยถามแบบนี้
<laughs> มีคำว่าพวกนี้หมดแต่เรียบเรียงไม่ถูกเลย
เออ
อ๋อเนี่ย
แต่ถ้าคำขวัญพิษณุโลกอะได้เดี๋ยวนี้เลยล่ะ
เสียงเสียงเชื่อมต่อแล้วยังพี่
อ่า เปิดเลยเปิดเพลงเลย อ่ามาแล้ว ในโทรศัพท์เบาไว้ป่ะ เล่นโทรศัพท์ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเดี๋ยวเบาจากนี้เอา
เอ้ยเอ้ยลดความเร็วหน่อยสิ มา ทันป่ะเมื่อกี้
ทันเลย
ร้อยสาม บอกลดความเร็วหน่อยสิ
อ๋อนี่อันนี้กล้องมันอยู่นานนะ
จังหวัดพิจิตร
มาหันมา โอเคครับตอนนี้บ่ายสอง สามสิบนาที ถึงจังหวัดพิจิตรแล้วครับ เดี๋ยวว่าจะแวะไปเที่ยวหาชาละวันสักหน่อย คงไม่เจอ เขาทรายเห็นแยกเขาทรายตะเกีย แวะไปหาเขาทรายสักหน่อยก็
อืม
โอเคเดี๋ยวเจอกันตอนเย็น ที่ชัยภูมิ ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วครับ อีกแปดสิบโล <laughs> ใกล้จะถึงอีกแปดสิบโล ตอนนี้อยู่ตรงแยกสีเทพ เพชรบูรณ์นะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้พูดมั่วตัวไปหมด
ถูกแล้ว
อ๋อน่าจะใช่
ยังอยู่ในเขตอำเภอเชไอจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่
อืม
เอาไปบอกเลย
โอเค
เสียงไม่มีเลย
อืม ตอนนี้ก็เข้าเขตชัยภูมิแล้วครับ ดูต้นไม้ แห้งแล้งเสียเหลือเกิน ขับรถมาตลอดทางก็ อะไรอะชาวบ้านเขาก็ จุดไฟเผาป่า กันเยอะนะ จากร่องรอยที่เห็นมา อันนี้เปลี่ยนคนขับแล้ว เปลี่ยนเป็น หนุ่มสุดหล่อครับ สาวๆสองคนเป็นไงเหนื่อยไหมวันนี้
ไม่เหนื่อยเลยเมื่อยเมื่อย
ไม่เหนื่อยแต่เมื่อย
ถามสาวๆ
ก็สาวไง
<laughs> อ่าโอเคโอเค
ก็เป็นนางสาวอยู่นะคะยังไม่ได้เป็นนางเลยค่ะ
อ๋อจ้าจ้า จ้าโอ้ได้ไหมไฟเผา เขาเผาเผาจะเอาเห็ดกันหรือไง
ก็ถามถูกแล้วอ่ะสาวสาวอ่ะรวมกันอ่ะก็สองสาวไหมล่ะสาวสาวไงอี
อืม ต้นไม้แห้งแล้งมากเลยนะ ไม่ไม่เห็นสีเขียวชัดๆสักทีเลยนะครับมาเนี่ย เหนื่อย ขับรถเหนื่อย เหนื่อยกับคนนั่งข้างๆ โมอะไรไม่รู้ ตลอดทาง
พูดอะไร
อำเภอแก่งอะไรนะแก่งคอ
แกล้ง
แก่งคอ
คอข้างหน้า
อีพูดอะไร เขาบ่นนะ นั่งโม้ให้ก็ดีแล้วดีกว่าง่วงนั่งหลับ
แกงพูด
เดี๋ยวเธอเงียบไปตลอดทางเออเออ จะให้เงียบหรือจะให้พูด
ให้พูด
ไอ้ผู้หญิงพูดน่ะนะคือ
อ้าว มาถึงแล้ว แต่ว่า แวะ แวะตลาดของถม
คลองถม
ของถมอะไรเนี่ยที่ไหนเนี่ย
คลองถมของกำปิง
ของคำปิงอ๋อ
ค่ะตลาดคลองถมกำปิง
อยู่อำเภออะไรเนี่ย
อำเภอบำเหน็จ
อำเภอบำเหน็จณรงค์ อ๋อ จังหวัดชัยภูมินะ นี่หมู่หมู่บ้านอะไรเนี่ยเขาเรียกหมู่บ้านอะไร
หมู่บ้านกำกำปิง
หมู่บ้านกำปิง อ๋อ
ตำบลบ้านเพชร
ตำบลบ้านเพชร ก็มาเดินยืดเส้นยืดสายหน่อยเพราะว่า
ถึงแล้ว
สิบกว่าชั่วโมงสิบสองชั่วโมงปวดปวด
สามสี่
ฮะ
สิบสามชั่วโมงเต็ม
สิบสามชั่วโมงเลย
สิบสามลองมาตีห้าจ้ะ
โอ้โห
ดูดูนี่ไม่ต้องเอามา
อย่างอย่างม้า เออ ปวดเข่าหมดแล้ว
ก็ไม่เป็นไรมาแล้ว
โอ้เนี่ย สิบสามชั่วโมงจริงอ่อนเลยตั้งตั้งเวลาไว้เนี่ย
พอเราออกมาตั้งแต่ตีสี่ไง
เหลืออีกนาทีเดียวอ่ะ โอเคไปเดี๋ยวไปเดินดูหาของกิน มีอะไรบ้าง
ซื้ออะไรไปกินเอ็งดูก่อนไปดูของก่อน
อ่า ดูก่อนไปดูเดินดูสัก
ค่อยกินมางาน
ครับ โอ้คนเยอะแท้ ค่อยคนที่ไหน
คนอ่าสอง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 ที่
เหรอ
พูดว่าไงเดียว เป็นคนทั้ง
พูดพูดอีสานฟังดิ
อย่าง
เจ้าเป็นคนที่ไหน
บอ คนชัยภูมินี่แหละเว้ย
อ๋อ
ชัยภูมิเขาบอกว่าอีสานดอก ผู้ใด
อ้าว
ไปใส่ไป
สัญญา
ไม่เอาแค่นี้แหละไปใส่
เจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อนลอย ที่บุญน้อยลงคอยทั้ง คืน
นู่น อาอาโทษครับอาเดินอยู่ข้างหน้า ครับ
อันนี้ลุง
ครับ
อันนี้พี่เขย
อ๋อ
ไม่ใช่สิโอ้พูดผิด พ่อนาคพ่อของนาค
อ๋อครับครับสวัสดีแล้วสวัสดีแล้ว
มีแฟน
จ้ะ
หิวเหรอ
อิ๋วไม่ได้มาหรอก
ทำไมล่ะ
เด็กนักเรียนวุ่นวายกันใหญ่เลย
เนี่ย
จ้ะ
ไข่วัด
เราอ่ะก็เลย
สวัสดีครับโอ้ยคนหล่อ
โอเคครับตอนนี้เราก็ถึง จุดมุ่งหมายแล้ว <laughs> จังหวัดชัยภูมิ นะครับผมบ้านงานละฮะอ๋อคุณใจเออพี่ลุกมา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวพี่ขยับไปเงี้ยแป๊บนึงไปจอดไหนอ่ะตรงไหนจอดนู่นนะ
พี่นิดพี่นิดน้ำนมอร่อย
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
ครับ
ไปนู่นรอลงมี
พี่พี่ พี่สะใภ้เรา
อ๋อ
ใหญ่ใหญ่สุดนั่นแหละ
พี่นิดใหญ่สุด
ครับ ครับ เดี๋ยวเราจอดรถก่อน